กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเมิดสู่คู่สู่คน เพราะว่าฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มาพบกับช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วมื้อนี้บ่าวจ้ำม้ำก็ อ่าเอาลูกมาไว้นำแม่เนาะแล้วก็ อ่ามื้ออื่นบ่าวจ้ำม้ำก็สิไปเวียกหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็สิมาเบิ่งผักแม่เนาะว่า อ่าเขียวงามใหญ่ส่ำใดแล้วโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปรับไปชมนำกันเลยสบายดีก่อนลูก
สบายดีก่อนลูกสบายดีก่อนเออ
สบายดี ไอ้โน่สบายดีลูก เออไอ้โน่มาอยู่ในแม่สอนมาลูก
โดย
โดย
มื้อนี้ก็มาเบิ่งผักมื้อนี้ก็มาเบิ่งผัก
มาเบิ่งผักไปพายพ่อไปเบิ่งผักดู
พาอีพ่อไปเบิ่งผักก่อน
ให้พ่อไปเบิ่งผักก่อนโอ้ตัวโน่โอ้หนาวเด้อนี่
ตัวใดผักแม่ปูตัวใดผักแม่ปู
โอ้
ใช้ใช้ตัวใด
มีต้นหอมผักชีลาวเนาะแล้วก็ ผักกาดเนาะโอ้ยเขียวลืม
ผักกาดเป็นดอกอะไรเนี่ย
เป็นดอกแล้วผักกาด
เห็นว่ามันเป็นดอก
ไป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 บงด้านนานใหม่บ่นี่เฮ้ยขุดไปไปทางน่ะ
ป่าทัก
ผักยังนี่ไอ้โน่ต้นหอมบ่ลูกนี่
นี่
ต้นหอม
ตัวนี้ก็ของข่อยโบ้งเลย
โอ้ใหญ่แหละเดี๋ยวก็คั่นได้อะเนาะ
มันเป็นผักกาดยังกับบ่ฮู้
อันนั้นผักยังน่ะ
ตัวนี้ผักบ้ง
ผักบงผักกาดคือกัน เด็ดเมื่อยเคยนี่
เด็ดเมืองนี่
เด็ดเมื่อก็กินยังบ่เบิด มัน
ตายได้
สิเป็นผักกาดฟอร์มมันคือเป็นอันนี้ นี่เด้ มันคือเป็นดอก
โอ้ผักกาดแล้วนั่นได้นะฮะ
กานี่
ผักกาดชอมบ่แม่น โอ้โอ้งาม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 
มันเป็นดอกแหละ
มามาเอาหดผักก่อนหดผักก่อนเออหดผักก่อน มามาจับจับแม่สิหดนี่
สอง เก้า
หดผักก่อนเด้อ
<coughs> อันนี้คือหอมป้อมเนาะ
ศูนย์
หอมป้อมแล้วก็ต้นหอม อ่าผักบุ้งเนาะแล้วก็ ผักชีเนาะชีลาวไว้ใส่ออมใส่หยังเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวจ้ำม้ำก็ได้เอา เอาลูกเนาะมื้ออื่นน่ะบ่าวจ้ำม้ำก็สิได้เมือบ้าน ก็สิได้เมือกับ บ่ฮู้ว่าสิได้เมือคนเดียวบ่หรือว่าเมือกับสาวหล้าใหญ่เนาะ พอเมือหลายมื้อเติบเนาะห่างจากห่างจากเอ่อ บ้านแม่บ่าวจ้ำม้ำไปก็ประมาณร้อยกว่าโลเนาะ ก็สิขี่รถมอไซค์แล้วไป
ภาษาลาวกันทำไม
อืมหดมาพอแล้วมานี่มานี่มาพี่
เอาโหทำไมเปียกๆแล้วลมมันมันผัดมันแห้งไว โหดบ่เปียกมันกัน แห้งไว เอ้าแม่เปิดแล้วบ่เนี่ย
ไอ้โน่นอนพี่บ่ลูก นอนนอนนำแม่สอนบ่
นี่นี่นี่
โอ้พักยังอะน่ะ
ผักกาด
จะเปิดแล้วบ่น้ำจ้ะน่ะ
ผักหอมป้อม หอมป้อมเอาไว้ตำใส่แจ่วมะกอก
กอก
โดยโดยบริษมันลูกบ่เลิศจังนะ ไอ้โน่สิไปไส
น้ำไทย
ไปหาเบอร์มินอยู่เฮียนบ่ลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เนาะบรรยากาศรอบเฮือนแม่บ่าวจ้ำม้ำก็ปลูกผักเนาะ แบบพอเพียงพอบ่ได้ซื้อเพิ่น อันนี้ก็แพงเติบแล้วนี่กำละยี่สิบบาทพุ่นเนาะ คัน เป็นเงินไทยคันเป็นเงินกีบก็ห้าพันกีบ
ชาวบาทกับสิบพัน
อืมมันก็แล้วแต่เงินขึ้นเงินลงแล้วเนาะ
สิบพันคือเก่า
งามเนาะ
จะเห็นแล้วลูก เอาก็ยังบ่ได้อยู่น้ำจ้ะน่ะ
โอ้โห นั่น นั่นนั่นบงไว้เนาะ อันนี้ให้เขาเฮ็ดส้มผักบ่นี่ แม่นบ่ ส้มผักก็ได้บ่
น้ำเจ้าก็ยังบ่มาอยู่
ชอบผักนี่นี่นี่ชมผัก
โอ้เขาใส่ผักบัวเนาะใส่กะหล่ำ
บัว
มีเนาะผักกาดโอ้ยเขียวลืมเลยพ่อแม่พี่น้อง
ผักบัว
อืมโอ้ไอ้โน่ผักยังน่ะตอนน่ะเจ้าผักยังลูกผักบ้ง
ผักบัว
โอ้ไอ้โน่เอาไว้ขั่วกินบ่ ผักยังอีกกันนี่ ผักยังอีกอ่ะใช้ต้นหอม ต้นหอม
หอม
ผักกาด ซี่ดูผักกาด อันนี้ผักซีนี่
ผักชี
ออมใส่กบใส่เขียดเนาะไอ้โน่ ไปใช้ ผักยังอีกกันนั่น
กาด
ผักกาดคือกันเนาะ
สบายดีก่อนสบาย
ไอ้โน่ไอ้โน่มาสบายดีงามดู
ผักกาด
โอ้ผักกาดบ่โอ้
กาดเนอะ
มาสบายดีไหมวางไม้ลง วางไม้ลงก่อนสบายดีแม่วีไว้ สบายดี เอฟ ซี พ่อมั่มอยู่ โอ้ไปเลยเนาะ
สบายดีก่อนสบายดีก่อน
อย่าลิ้นเปื้อนอย่าลิ้นเปื้อน เมื่อน่ะสิเอารถใหญ่บ่หรือสิเอารถอันนั้นเมื่อ ชุบกูจ้างรถมาเอารถไปกูไป เอารถจักรไปกูไปบุญมันบ่มีรถ
ผักเนาะอันนี้ ต้นหอมนำ เฮียมาจะมั่มกับชาวลาใหญ่กำลัง
เหี่ยวได้ต้องก่อน
ได้น้ำหดเนาะ ให้เก็บเมื่อลวกกินตำแจไว้
โอ้ยังอยู่
ยังบ่ลวกเด้อ อันนี้บงนานใหม่แน่แม่นี่ มันยังพอบงอยู่บ่หรือมันใหญ่ล่ะ
มันใหญ่ละบ่บ่งถ้าต้นนั้นขึ้นมาจากบ่งมัน
โอ้ยไอ้โน่หดผัก ให้กำลังใจแม่ใหญ่ โอ้ย น้ำบ่มี น้ำบ่หลาย มันบ่แห้ง สบายดีเด้อลูกไอ้โน่สิไปไสมื้อนี่ สิมานอนนำย่าบ่มื้อนี่
สไลเดอร์ อยากได้รถจักร อยากได้รถจักรนี่ ถ้าพ่อถามบ่เมื่อสู้กับขี่รถจ้างเมื่อน่ะ
มันยากแล้วเมื่อไวมาไวเฮาเลยบ่พาเราเมื่อ แล้วเมื่อปึ๊บแล้วอยากมาปรับแล้ว เฮาขี่รถจักรเมื่อเอามันจึงสบาย พอได้อยู่อบอุ่นเราแหล้วเนาะ สามสี่มื้อห้ามื้อก็ว่า
ยังไผบอกว่าเราเสีย
แล้วนี่น้อยอีน้อยว่าเราเสียแล้วได้ไหมเอาสมพรมาว่าเอาอีดำอีเดมเขาโทรหาอีน้อยค่ะ
มันแล้วก็นักเติบไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็
ก็ได้ยินแต่ว่าอีน้อยว่าเสียแล้วว่าบางทีว่าสิมากับอีดอกไม้ จะบ่ไปบ่ไงมันบ่มีเงิน
เอาเอื้อยดอกไม้ก็มา ขี่
เขาสิมาบ่มากูก็บ่ได้เชื่อเขาดอกหมดนั่นก็ได้
อ๋อทันเริ่มมากกับถามเมื่อผมเล่าแล้ว
อืม
โอ้ยก็เมื่อก่อนแล้วเฮา
สิเมื่อก่อนยัง
โอ้ยอย่าไปท่าอย่าไปท่ามึงเถื่อเขาบ่มา
เอากระโทษทาง
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ มึงเถื่อเราบ่มาคาเวียกลูกเขาเข้าโรงเรียนเด้
เขากับเมื่อเขากับโทรเดี๋ยวนี้
โพเจเด โพเจเด
เราจ้างรถมาแล้วลุงนั่น
เจเดโพเจเด
แจเห็นหยังแจอยู่ในแม่พวก
แม่
อันนี้อะเนาะ สบายดีก่อน บัดเอาเอาสบายดีดู สบายดี
บายดี
สบายดีสวัสดี สวัสดี
ฮาแม่
หาแม่
สั่งมา สิไปยังอ่ะนั่น
นี่เนาะอัน ผักกะตัวนี้ อันนี้แม่บาจะมั่มปลูกเองเนาะตัวนี้ก็สาวหลาใหญ่บงเนาะเฮ็ด ขั้นสมก็ได้เนาะ
กินกับหลับปลากินแซ่บ
เขียวงามเลยเนาะแม่บาจะมั่มปลูกปลูกหลายผักนี่กว่าผักนั่น ผักอันนั้นก็นะ ผักสลัดฮะ
มันได้ในผักกะผักอันกะหล่ำ
เอาผักสลัดจะมาปลูกนำ
ในผักกะหล่ำกูหวานของซื้อเรือทงกูหวานมันหาก็ออกกะหล่ำ
ใช้กระหล่ำ
นั่นเด้กะหล่ำ
นี่กะหล่ำ
แม่นบอกกระหล่ำมันคือของเดียว
นั่นเด้
เอาไปขายให้ยังโอ้ไปเอา มันขายเป็นว่ะ
ไปเอาหยัง
เอา
โหลดเอาอันแนวตึกเบ็ดมัน
ในตึกเบ็ดของเล่น
เออมันไทยเองมาฮะ มันมาก็ศูนย์แปดมันไทยเป็นได้บอกศูนย์แปด ศูนย์แปดเอ้ย มันให้ยังมาศูนย์แปดนี่นะ
แปด จังน้อย
เป็ดมันบอกศูนย์แปดนี่ มันขาบัวมึงอะไรนี่ ยังคือใครเป็น
ผักงามเลยเนาะน้ำประปา
โน่ใครเป็นได้
เสียที่ได้บ่าวจะมั่มใส่น้ำหนองนะ <laughs> พากันแหล่เมิดสองผัวเมียสามแม่ลูก
โอ้ย
แหล่ดำไอเตโนก็แหล่ดำเลย
ตัวนี้กับวงนะใหญ่ไวเลย
ใหญ่ได้คันบงมันแต่น้อยมันใหญ่แบบนี้มันก็สิได้กินไว
หดมันหลายๆมันก็ มันก็ลมมันลมมันอันนั้นมันมัน
มันขึ้นอยู่กับดินนำเนาะเพราะว่าดิน บ่าวจ้ำม้ำก็สิได้ เขี่ยๆลงมาและดินแต่กี้พู้นเนาะ ก็สิได้ปลูกผักบงผักเนาะ คันบ่าวจ้ำม้ำเมือผู้เดียวแล้วก็ ให้สาวหล้าใหญ่อยู่เรือน อันนี้ก็เอาลูกมาอยู่นำแม่เนาะแม่ของบ่าวจ้ำม้ำเอง
ตัวหนึ่งเป็นผักกาดซ้อมตัวหนึ่งที่เป็นผักกาดนี่วะ
สู้ๆมันมันอันนี้นี่อันนี้ผักกาดชอมอันนั้นเด้นี่ เขาว่าอยากเป็นคือกันหมดเด้นี่ เบิ่งแต่ใบมันนี่จังได๋มันใหญ่มันสิเป็นผักกาดซอมหมดนี่
ไปด้วยไอ้โน่
นี่เห็นบ่นี่เฮ้ยดอกมันนี่ขึ้นแล้วนี่
ไปได้ไหมลูกไปได้ไหม แม่ซ้อมสิไปเลยนะฮะ
ไปได้แม่ไปเลยเด้อ
แม่ซ้อมสิไปแหละไปได้ไหม
ไปไปสไลเดอร์ไป
ไปเอามินไปไป
ไปหาเบอร์มินอยู่โรงเรียนเด้อ มาบ๊ายบายพ่อก่อนบ๊ายบายดู
ไปได้แม่ไปเลยเด้อ
บ๊ายบายดูบ๊ายบายยืนยืนบ๊ายบายก่อนโอ้ยไปแล้ว
บ๊ายบาย บายก่อนบายก่อน ยนต์ไปใส่
ย้อนอยู่หลักสี่ สวรรค์
เงินไปใส่คือไปยังทุกอย่าง
มีผักบุ้งแล้วก็ผักสลัด ผักสลัดบ่มีเนาะมีแต่ผักกะหล่ำ
หมดไปบัตรที่เมื่อเกาะไอ้ซื่อๆเด้อ
น้อยๆ
ทุกเกาะเอาซื่อๆบ่ใส่อันนั้น แม่บ่มีเงินไหนแม่ไปเอาเงินก่อน
เนาะ เนาะบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย ขึ้นใหม่บ่ฮะ แล้วเนาะ อันนี้ผักขมบ่นี่เฮ้ย
เออ
ผักขมมันนี่สุปนี่เนาะ สุปผักกินนี่อันนี้ผักหยังมันอยากคือหึ่นๆนี่นี่
ไหน
นี่
ไม่ใช่
นี่
ต้นกระเจี๊ยบ
โอ้ดอกต้นกระเจี๊ยบ
พักอะไร
แม่นบ่ต้นกระเจี๊ยบ
อ่าต้นกระเจี๊ยบอันนี้หาต้นกระเจี๊ยบ
อืม
เอากระหวานไว้
อืม
เวลาเขาก็หาในมันมาหวาน เพราะผมมันกำลังขึ้น
เรือนครัวก็ยังบ่ทันแล้ว <laughs> มาจะม่ำก็ก่อได้ส่ำนี้แหละเนาะ พอพอได้นั่งนะยังเหลือเทคานให้แม่ เทคานแล้วก็ เทพื้นแล้วก็พอแล้วพอได้นั่งเย็นเนาะ
บ่เก็บก็อย่าเนาะผัก มันมันยังอยู่ผักเฮาน่ะ กินผักชีคืนนี่เด้มันก็เบิด ก็เมื่อให้ เอาให้ป้านางกับป้า ป้าบนแม่เฒ่า แม่เฒ่าน้องทง ปลามันใหญ่เป็นดอกก่อน
ขั่วบ่หรือเฮ็ดจั่งใด ซุปบ่
ขั่ว ผักเฮาบ่ได้หลายแนวมีผัก
คันเราปลูกอยู่หนองอั่นแคมเรือนนี่ ปลูกต้นหอม ผักชี หอมป้อม ผักกาด ผักสลัดเนาะ ผักบ๊ง ลูกบ่าวจ้ำม้ำมักกินผักบ๊ง
บ่ได้เก็บมื้อนั้น
หึ
เก็บมาให้แม่นให้แม่เฒ่า ตัวโน้ เก็บก่อน
เจ้าสิเมือกายเมือเลยบ่
ใส่ตู้
งามผักนี่เนาะ
มันเป็นสองแนวเลย ตัวนี้ผักกาดปลอม
แล้วปนกันติน่ะ
ตัวหนึ่งมันเป็นผักกาด
ฮะเบิ่งเบิ่งเหง้ามันเบิ่งลำมันก็ยังต่างกัน ตัวนี้มันน้อยนี่เห็นบ่ นี่ดอกมันก็มีนี่
ไม่ทราบมาใส่
โชคดีเด้ พอได้เทน พอได้เทนี่นะ เทคานให้แม่ให้มันแล้ว แล้วก็เทพื้นเนาะ ให้เพิ่นอยู่สำบายแหน่ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงบ่าวจ้ำม้ำมาแต่ น้อยน้อยพู้นเนาะ กับพ่อ ทดแทนบุญคุณเพิ่นเนาะ คันมีมื้อหน้าก็สิตอบแทน แม่ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่นสำบาย เทนี่ความฝันนี่ก็อยากเทคานนี่เนาะ เทคานแล้วก็ เทพื้นแล้วก็พอแล้ว พอได้นั่งกินข้าวกินน้ำเวลาฝนมามัน จึงบ่สาด อันนี้ก็ให้สาวหล้าใหญ่เก็บ เก็บผักเมือให้แม่เฒ่าเมฆ
แม่เฒ่าโตโน่
แม่เฒ่าโตโน่เนาะ แม่ของสาวหล้าใหญ่
ค่ะขนาดโฮดยังบ่ถึงน่ะ แม่สาวหล้าใหญ่ก็บ่มีไผอยู่นำ เลาก็เลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงอ้ายเพิ่นเนาะอ้ายเพิ่นมาอยู่นำ
ให้เพิ่น
อ้ายเพิ่นก็เฒ่าแล้วอ้าย
พิการนำบ่
เพิ่นขาหัก พ่อเฒ่าขาหัก
ตัดขาบ่ใส่ขาเทียม
ตัดขาแล้วก็ใส่ขาเทียม
โอ้
เฮาก็บ่มีเฮาสิผ่อนเฮาสิให้เพิ่นหลายเฮาก็บ่มี
โอ้ผักกาดนี่งามเนาะเพราะว่าน้ำน้ำก็พอได้ใช้อยู่อยู่นี่เพอมันใกล้ตัวเมืองเซโนเนาะใกล้ใกล้ตลาด อันนี้ก็พอได้ใช้อยู่พอได้พอบ่ซื้อเขาแม่บ่าวจ้ำม้ำว่าปลูกพอได้เก็บกินนี่แหละแล้วก็เลี้ยงหลานสองคนเนาะผักนี่เพิ่นปลูกไว้ อันนี้ต้นดอกกระเจี๊ยบนี่บาดเป็นน่ะบ่าวจ้ำม้ำก็สิเอามาปลูกแหน่เอาในมันเอาไว้ตากแห้งแล้วก็ต้มกินนำเนาะเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาฮอดนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำ เอฟ ซี เมิดสุผู้สุคนบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ ขอให้ เอฟ ซี เมิดสุผู้สุคนอ่าสุขกายสำบายใจเด้อเมิดสุผู้สุคนเนาะอ่าฝากช่องอีกเทื่อหนึ่งเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวจ้ำม้ำ ชาแนล แหน่เด้อฝากเป็นกำลังใจอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเจอกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่า สบายดีสาวหล้าใหญ่
สบายดี